แปดพรรคนี่จับมือกันแน่นยังไงก็เสนอพิธายืนยันก็ต้องเป็นพิธาถ้าอีกฝั่งนึงไม่เห็นด้วยมึงก็เสนอชื่อคนมาแข่งเลย ใช่ไหมเสนอชื่อมาแข่งเลยแล้วถ้าเกิดฝั่งนั้นชนะก็ให้เขาไป ยังไงมันก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหมแค่ผ่านกฎหมายฉบับแรกก็คว่ำแล้วก็จบแค่นั้นเอง เออแต่อย่าเสือกไปจับมือเขาตั้งรัฐบาลกันแล้วกัน นะหรืออย่าไปชิง การไปชิงการเป็นนายกเสียเองเนี่ยนะถ้าผมเป็น ก้าวไกลผมก็กระอักกระอ่วนใจที่จะร่วมร่วมงานกับคุณนะ เออนะครับเพราะอะไรถ้าเกิดพอเปลี่ยนเป็นคุณเป็นนายกปุ๊บแล้วมีเสียงอื่นมาเติมให้เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับใช่ไหมมันก็ไม่มันไม่ยุติธรรมอ่ะ ก็ในเมื่อลง เอ็ม โอ ยู กันแล้วนี่ใช่ไหม ก็อย่างนั้นก็ต้องพิธาเป็นนายกใน เอ็ม โอ ยู นี่คือคุณบอกแล้วคุณจะสนับสนุนพิธาเป็นนายก อ่าถ้าเกิดว่าคุณสนับสนุนแล้วไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร ถ้าให้อีกฝั่งนึงเขาเสนอมาถ้าเขาได้เป็นก็ให้เขาไปเป็นไปแต่ถ้าเขาเสนอไม่ได้นะ เสียงเขาก็ไม่พอเหมือนกันเอาสิครับตอนนี้ สรุปแล้วครับมันก็จะกลับความชอบธรรมจะกลับมาที่พิธาทันทีเห็นไหมก็ท้ายถึงเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ให้คนอื่นเสนอแข่งก็ยัง ก็ยังสู้ไม่ได้เลยแต่ถ้าพรรคฝ่ายเล็กครับมันชนะเพราะสวนะให้มันทำไปเลย นะครับนะวันนี้จะได้กระชากหน้ากากให้หลุดออกมาให้หมด เออแค่นั้นเองนะ แต่เราต้องยืนในหลักการ ไม่งั้นมันบ้านเมืองนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เออเอาไปเลยเอาแม่งแบบนี้แหละรอบหน้าเนี่ยวันที่สิบเก้าเนี่ยก็บอกอีกฝั่งแล้วฝั่งกูเนี่ยจะเสนอพิธาอีกรอบนึง ถ้าฝั่งมึงไม่เห็นด้วยมึงก็เสนอชื่อใครมาก็ได้จะประวิตรก็ได้ไม่กลัวหรอก แล้วก็วัดกันไปเลยครับแค่นั้นแหละจบ เอาไม่ให้จบในวันที่สิบเก้านี่แหละประเทศเสียโอกาสไปมากแล้ว นะกูก็อยากจะดูที่ถึงความหน้าด้านของคนนะ แต่ที่ที่กูกลัวคือไอ้คนข้างเดียวกันนี่แหละมันน่ากลัวกว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามเยอะไอ้ฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกอ่าถ้าเสนอมาแล้วมันกล้าหน้าด้านยกมือให้ฝั่งนู้นชนะก็ปล่อยมันไปสิใช่ไหมครับ แค่นั้นแหละจบเลย แล้วดูที่จะบริหารประเทศได้จริงหรือเปล่า เออนะ แต่ว่าอย่าไปพลิกขั้วพลิกข้าง นะประชาชนจะสิ้นหวัง <coughs> เออ ผมเสนอให้เป็นแบบนี้ครับจะได้จบจบไม่เห็นจะมีอะไรยากผมอยากให้การเมืองไทยนะมันกล้าตรงไปตรงมาอย่ามาหน้าไหว้หลังหลอกนะต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอีกอย่างครับ มันสร้างสันดานที่ไม่ดีให้กับการเมืองไทย เออนะแล้วไม่ต้องงดออกเสียงหรอก เห็นด้วยก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่ก็ไม่เห็นด้วยนะนะแต่อย่ามาทำฟอร์มหล่อก็ยกงดออกเสียงมันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าการงดออกเสียงก็คือการไม่เห็นด้วยนั่นแหละใช่ไหมแมนแมนหน่อยว่าอย่าขี้ขลาดกระจอก เออนะ เอาให้แม่งมันไปเลยไหนๆจะพังให้มันพังไปเลย นะจะได้เรียนรู้ไปด้วยด้วยกันนะครับ ตั้งไปเลยนะวันที่สิบเก้านี้นะกูรำคาญนะอย่าเรื่องมากเลยนะวันนี้ก็ปล่อยแม่งเลยนะไอ้พรรคมึงคงก็เลยแปดพรรคก็ตกลงว่าจะเสนอพิธาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยินดีให้ฝั่งหนึ่งเสนอชื่อแข่ง เออแล้วก็โหวตกันไปเลยนะ โหวตกันจนกว่าจะได้นะเอาแม่งเลย แล้วถ้าเกิดมันตั้งไม่ได้อีกอ่ะตอนเนี้ย มันก็ยิ่งทำให้พิธาเกิดความชอบธรรมขนาดพรรคเสียงข้างมาก ตั้งไม่ได้พอให้มึงตั้งมึงก็ตั้งกันไม่ได้อีก ใช่ไหมหรือถ้ามึงตั้งได้ก็ตั้งไปก็แค่นั้นเองก็ยอมเข้าไปดิ กลัวอะไรล่ะเป็นพรรคฝ่ายค้านนะแม่งมีเสียงข้างมากกว่ารัฐบาลจะกลัวอะไรวะสปมันก็หมดฤทธิ์แค่นี้แหละนะ ไอ้ที่ตอนนี้ผมระแวงเลยฝั่งเดียวกันมันจะหักหลังกันเนี่ย <laughs> นะ เลิกดัดจริตนะครับ เลิกดัดจริต นะ เอาให้มันให้ประชาชนเห็นไปเลยครับรู้เช่นเห็นชาติไปเลยครับว่า วันนี้นะการเมืองเรามันเดินมาด้วยรัฐธรรมนูญฉบับอัปรีฉบับนี้มันสร้างความวุ่นวายขนาดไหนครับไอ้คนร่างรัฐธรรมนูญมึงนี่แม่งเขียนรัฐธรรมนูญได้สุดแสบสัน นะครับ เออ ติดล็อกนู่นล็อกนี่นะแก้ก็ยากอะไรก็ยากครับแล้วก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศผ่านมานี้ผมยังไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องความทุกข์ยากประชาชนเลย นะใช่ไหมแม่งพูดอย่างเดียวคือเรื่อง กูจะเป็นนายก เออ นะ เนาะ วันนี้เนี่ยผมรักก้าวไกลนะครับ เขาเสียตำแหน่งประธานรัฐสภาไปนะเห็นไหมครับในท้ายสุดก็ความยุ่งยากก็เกิดขึ้น แต่งั้นตามแผนนะ นะ วันนี้ก้าวไกลจงใจวืดนายก นะ <laughs> ครับเพื่อที่จะกระชากหน้ากากนะครับนักการเมืองรุ่นโบราณครับนะให้ประชาชนได้เห็นท่าแท้ของพวกมันนะครับนะ นะผมเชียร์นะครับก้าวไกลผมอยากให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านมากเลยครับนะครับเดินออกไปเป็นฝ่ายค้านอย่างสง่างาม และก็ตั้งรัฐบาลแบบที่มันอัปลักษณ์ที่สุด <laughs> ให้ประชาชนได้เห็นนะครับนะเพราะวันนี้นะรัฐบาลผสมนะยังไงนะนะยิ่งมีการผสมกันด้วยผลประโยชน์นะมันไม่มีทางพาประเทศไปรอดหรอกครับ ทุกคนเข้ามาก็จะกอบโกยแล้ว มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เออ เฮียฟันธงจะใครเป็นนายก ผมดูดูแล้วน่าจะเป็นนายกตาอยู่ นายกตาอยู่อาจจะไม่เป็นหรอกนะครับ เพราะว่า อาจจะมีเงื่อนไข แต่ที่แน่พรรคตาอยู่จะเข้าร่วมแน่นอน นะครับ แต่ว่าการที่จะเอานายกตาอยู่นี่มันยังติดล็อกอยู่หนึ่งล็อกนะครับ นะอาจจะเป็นเงื่อนไขว่า คนของพรรคตาอยู่ต้องมีตำแหน่งในคอรมอ นะวันนี้ข่าวแรกที่ผมได้ยินมาคือนายกตาอยู่มา โดยอาศัยเงื่อนไข นะครับประสานความสามัคคีลดความขัดแย้ง แล้วก็ผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน นะครับซึ่งถ้าทำแบบนั้นนะจะมีสิงโตตัวหนึ่งตาย สิงโตตัวหนึ่งตายถ้าทำแบบนั้นนะ นะคือมันน่าเกลียดแบบสุดๆไง วันนี้มีกระแสมาอีกหนึ่งข่าวคือว่า เอาเป็นว่าครับยังไงก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้าน แต่จะมีสิงโตตัวหนึ่งครับก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าป่าแทน นะครับแล้วก็จะมีฝูงไฮยีน่านะครับเข้ามาร่วมยกมือให้โดยแลกกับเก้าอี้นะครับ น่าจะกระทรวงมหาดไทยนะ นะ เอาดูแล้วกันนะผมอาจจะเดาผิดก็ได้ <laughs> นะสูตรหนึ่งนะครับนะนายกตาอยู่ก้าวไกลฝ่ายค้าน แล้วก็ตั้งรัฐบาลโดยมีนายกตาอยู่ โดยอ้างกันว่าตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จแล้วก็มีการส่งชื่อตาอยู่ขึ้นมาแข่ง แล้วก็มีการยกมือให้ นะแล้วก็มีฟรีโหวต ท้ายสุดตาอยู่ได้เป็นนายกนะท้ายสุดก็จะมีก้าวไกลก็จะต้องยอมมาเป็นฝ่ายค้าน อันนี้คือข่าวแรกที่ผมได้ยินมาคือแรงมาก นะครับแต่ปัญหาคือ มีคนบางคนหวั่นใจว่า ตาอยู่ไว้ใจได้ขนาดไหน ถ้าตาอยู่หักหลังอ่ะ กูไม่ต้องอยู่ต่างประเทศยาวหรอก <laughs> ครับก็เลยมีความคิดว่า ตอนแรกว่าจะเอา ธิดา <laughs> นะแต่ก็มีปัญหาคือสว สวถ้าเป็น เด็ก yesterday girl ขึ้นมาเป็นนายกสวก็รับไม่ได้ ก็มีก็อะไรก็อากระอวดที่ยกมือให้นะครับแต่ถ้าเป็นเสี่ยบ้านจัดสรรพอคุยกันได้ นะครับ ก็เลยว่าจะออกไปสู่เสี่ยบ้านจัดสรรแต่ว่า มีฝูงไฮยีน่าเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ขอเก้าอี้ นะหนึ่งเก้าอี้นั้นที่มองไว้น่าจะเป็นมหาดไทย นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าผมอาจจะเดาผิด <laughs> อ่า ใช่ไหมพักนี้ผมแม่ง นะมีคนบอกว่าทำไมช่วงนี้มาร์คแม่ง top form <laughs> ไม่ใช่ top form หรอกครับนะก็เพียงแต่ว่า ลูกมันเข้าทางเท่านั้นเองครับ เออนะ คือปัญหานะไม่ว่าในเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีฝูงไฮยีน่าเข้ามาร่วมเนี่ยก้าวไกลเขาไม่อยู่อยู่แล้ว ใช่ไหมครับเพราะเขาพูดไปแล้วนี่ นะครับว่ามีกูไม่มีมึงอ่ะ ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า ขนาดหนึ่งหนึ่งสองเขายังไม่ยอมลดเพดานให้เลยฉะนั้นอยู่ดีจะมีพรรคที่เขาไม่ประสงค์จะร่วมด้วยเข้ามาเขาก็พร้อมจะเดินออกแค่นี้ครับแต่ในนี้โอเคละไอ้การที่จะให้ก้าวไกลเดินออกไปมันง่ายแล้วล่ะมีโอกาสแล้วแต่หลังจากก้าวไกลออกไปแล้วสิตอนนี้ ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าป่า นะครับจะเอาราชสีห์หรือจะเอาไฮยีน่าขึ้นมาเป็นเจ้าป่า ก็ต้องไปเคลียร์กันเอาเองอันนี้ยังตกลงกันไม่ได้นะล่าสุดนะครับนะแต่ที่แน่ๆครับงานนี้ นะว่าที่ราชสีห์น่าจะ ต้อง กลับมาเป็น ฝ่ายค้าน <laughs> นะครับน่าจะเป็นการจับมือกันระหว่างไฮยีน่ากับ ราชสีห์ที่เหลือหนึ่งตัวนะครับ หรืออาจจะเป็นจับมือระหว่างไฮยีน่ากับจระเข้ ท้ายสุด ราชสีห์ก็แปลงร่างเป็นไฮยีน่านะครับโดยไปจับมือกับจระเข้ แล้วจระเข้ก็แดกไฮยีน่า <laughs> เอออันนี้นี่คือที่ผมได้รับอัปเดตมาล่าสุดนะครับ พรรคไหนขอมหาไทยหน่อยพรรคมาใหม่ดิ นะ ก็ให้ญาติมา อาจจะให้น้อง น้องมารับตำแหน่ง นะครับ แล้วยังไงเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ นะเอาบอกใบ้ไปขนาดนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไก่จะตื่น แต่เอาเป็นว่านะมีคนรู้ ตอนนี้มีคนเริ่มรู้เยอะแล้วนะครับ แต่เขาไม่กล้าพูดกันอ่า ก็เลยมาหวังว่าให้มาร์คช่วยพูดให้หน่อยผมก็พูดไปแต่จะพูดตรงๆเลยไม่ได้นะเอาเป็นว่าบอกใบ้กันนี้แล้วกันครับ แต่ผมก็เชียร์เลยนะว่าถ้าพวกคุณแน่จริงในแปดพรรคคุณต้องจับมือกันให้แน่นและอย่าหลุดและยืนกรานกระต่ายขาเดียวว่า ยังไงต้องพิธาถ้าไม่มีพิธาก็ให้ฝั่งเสนอแข่งไปเลยถ้าสวเทคะแนนให้ก็ยอมให้เขาเป็นนายกไป แล้วก็แปดพรรคนี้ก็เป็นฝ่ายค้าน โถไม่เกินหกเดือนรัฐบาลปลิวแน่นอน นะ หนูมาไม่ได้ครับงานนี้ นะครับนะสูตรนี้ไม่มีหนูครับ ไอ้หนูมีอยู่แล้วนี่ นะครับหนูอยู่ในร้อยแปดสิบแปดอยู่แล้ว อ่าก็คือเสีย เสียร้อยห้าสิบเอ็ดไปได้ร้อยสี่สิบเอ็ดเข้ามาแทนไง นะครับบวกกับร้อยแปดสิบแปดเดิม นะครับมันก็เสียงท่วมท้นมากกว่าสามร้อยสิบสองอีกบวกสวอีกนะครับก็ อย่างเงี้ยสูตรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นรัฐบาลที่มั่นคงเพราะว่ามีเสียงเยอะ นะครับแต่ว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน อ่าวันนี้รอแค่อย่างเดียวว่าตกลง ใครเป็นนายก จะดูแนวโน้มแล้วน่าจะเป็นเสี่ยบ้านจัดสรร โดยที่พรรคกองหนุนเข้ามาเนี่ยมีคนจองแล้วมหาไทย อีกคนนึง ไม่มีเงื่อนไข ยังไงก็ได้ขอกูไปด้วย เพราะกูหมดไปเยอะไม่เลือกกระทรวงครับ มันก็เลยทำให้การคุยพูดง่าย นะครับอ่า ไอ้พรรคนี้นะมันมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไร ยังไงก็ได้แค่กูได้ขึ้นรถไปด้วยกูก็เอาแล้วนะครับไม่ต่อรอง แต่ส่วนในพรรคหนึ่งมันอาจจะเล็กกว่าแต่กูมีสวในมือไง แล้วก็มี ไอ้ที่เขาเพิ่งวางมือไปมารวมด้วยก็เลยเยอะขึ้นมาหน่อย นะครับแค่นั้นเองครับอันนี้ล่าสุดล่าสุดนะครับ ไม่รู้พวกเราได้ข่าวนี้มาบ้างหรือยัง มาไทยแล้วเขาจองให้ ลุงท่านหนึ่งครับปอปลาเหมือนกัน <laughs> ปอปลาตากลม ก็รอ รอรอดูรอดูนะรอดูนะมันก็ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายตอนนี้ทุกอย่างครับก็มีกระแสข่าวมีข่าวลือนะครับมีการคาดเดานะครับมีหลายสูตรครับสูตรนู่นสูตรนี้นะก็ไม่รู้ละทุกสูตรก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับมากน้อยก็แตกต่างกันไปก็รอลุ้นอย่างเดียวเราก็มีที่รอลุ้นนะผมก็อยากให้มันจบจบแล้วสิบเก้านี้จะได้จบ อืม พูดมั่ว วันนี้มีใครไม่มั่วไงบอกผมหน่อยไอ้ที่พูดกันทุกวันนี้ก็มั่วกันทั้งนั้นแหละครับเพราะยังไม่เกิดขึ้นอีกก็ต้องมั่วไว้ก่อนใช่ไหม แต่ว่าดูดีกว่าใครจะมั่วตรงใครมั่วไม่ตรงอ่ะ แค่นั้นแหละนะครับก็ที่หลายหลายครั้งที่ผ่านมาก็คาดการณ์กันทั้งนั้นอ่ะมีผิดบ้างถูกบ้าง ใช่ไหมมันจะไปเป็นอะไรล่ะครับมันก็สนุกดีคุณจะไปซีเรียสอะไรนะครับวันนี้ผมมาคุยให้ฟังนะครับเอ้าอยากรู้ข่าวอัปเดตผมก็เอาคำมาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองนะครับจริงเท็จไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้ นะ พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเมื่อวานยังเปลี่ยนมาเนี่ยวันนี้ก็เปลี่ยนแล้วคุณไม่เห็นหรือไงใช่ป่ะเออมันก็มีข่าวปล่อยมาเป็นระยะระยะเนี่ยนะไอ้ข่าวพวกนี้เนี่ยมันปล่อยมาเพื่ออย่างกระแส ก็จะได้ดูว่าประชาชนรู้สึกยังไงกระแสตอบรับเป็นยังไงสื่อเอาด้วยไม่เอาด้วยถ้าสื่อไปขยายต่อแล้วกระแสผู้คนก็ว่ากันยังไงอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของการโยนหินถามทางนั่นแหละนะกูอุตส่าห์มาเล่าให้ฟังไอ้ห่าไม่อยากฟังก็ออกไปดิเออ แต่กูไม่ใช่หมอดูแน่นอนนะกูพูดจากข้อมูล กูไม่ใช่หมอดูนะนายกนะครับชื่ออะไรพอพานเนี่ย เสี่ยวเอ้ยอีหมอเดาเนี่ยมั่วหนักกว่ากูอีกนะไปดูดวงดวงดวงดาวโอ้กูนี่ฟังมาจากหู เออนะเอ๊ะผมพูดวันนี้เอานาทีนี้ผมเชื่อข้อมูลผมนี่อัปเดตสุดเอาไหมล่ะ วันนี้ข่าวทุกช่องมันจบไปแล้วนี่ใช่ไหมเที่ยงคืนเนี่ยวันนี้ข่าวทุกช่องจบแล้ว ข่าวผมเพิ่งมาเมื่อมาสัก ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่เอง วันนี้นักวิเคราะห์ข่าวทุกช่องมันหลับไปหมดแล้ว นั่นข่าวผมนี่คือข่าวล่าสุดอัปเดตสุด เพราะช่องมาร์กเนี่ยเป็นช่องที่ นะครับหลังสุดแล้วเออ